ตัด ตัดมะเขือเทศ แล้วก็ตัด ตัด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 เข้าไป แล้วก็ตัดอยู่
และ น้องเปลี่ยนตัว
อย่าพึ่ง แล้ว ก็ ไป ไม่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 อืม แล้วก็ไปเก็บนู่นแล้ว เราก็ไปเก็บโรงนาที่เขาทำให้ เฉียวไปอย่างนี้เลยแล้วก็จะได้หนึ่งร้อยอันแบบนี้ แล้วก็เอาไปให้คนนี้ แล้ว ก็ไปซื้อที่บัง ซื้อที่ ซื้อที่ด้วย ซื้อที่ด้วยจ้า นี่
ติว
ซื้อที่ แต่ซื้อไม่ได้ ตัดขนแกะ ตัดขนแกะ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 
จักรยาน
ตัดขนแกะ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 ตัดตัดขนแกะตัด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  ตัด